Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับกันเข้ามาแล้วนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆแห่งนี้นะ <laughs> ช่วงเวลาดีๆที่เราว่างแล้วไง <laughs> วันทั้งวันไม่ค่อยว่างเลยนะครับอ่าก็ต้องมีภาระส่วนตัวกันบ้างครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับอ่าก็ ลีกก็ยังไม่เริ่มขึ้นนะข้อมูลลีกก็มาแล้วนะครับก็ เป็นตัว ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ก็ยังไม่รู้ได้นะเพราะว่าผมยังไม่เห็นภาพเงายังไม่เห็นอะไรนะครับที่เห็นอย่างเดียวก็เป็นที่รกร้างนะครับอ่าเล่าสู่กันฟังนะก็มันเป็นทีมฉากหลังนะครับเออก็เป็นที่รกร้างเหมือนคล้ายๆกับ อะไรอะแกรนด์แคนยอนนะครับอืมซึ่งก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันคือตัวอะไรแต่ว่าใช้ไดโนเสาร์ตีอย่างแน่นอนนะครับอ่ะก็ยังเหลือแพ็กการแข่งขันอยู่ สองสาม แพ็คนะครับซึ่งผมจะต้องเข้าไปลุยอย่างแน่นอนอ่ะมีน้อง เอฟ ซี ถามว่าพี่ฟาร์มแบงค์เขียวยากไหมไม่ยากเลยนะครับเพราะเนี่ยจะฟาร์มให้ดูอยู่นะครับ <laughs> นี่ไงวิธีที่ผมจะฟาร์มนะครับด้วยการปลดล็อกทั้งสองใบนี้นะครับใบแรกก็จะให้ห้าสิบแบงค์นะครับใบที่สองก็จะให้ หนึ่งร้อยแบงค์นะครับโหปลดจนจำได้แล้วคิดดูว่าสองตัวนี้มาบ่อยมากนะครับเราจะดวลกัน ระหว่าง เล็กไปหาใหญ่หรือใหญ่ไปหาเล็กดีอ่าผมเอาเป็นสลับกัน <laughs> เดี๋ยวผมจะตีสลับสองแพ็คเลยลุย อ่าไม่ต้องเอาเก่งมากก็ได้อ่าเดี๋ยวผมจะเอาแบบ ทัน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 มันจะเหลือร้อยหน่อยๆใช่ไหมเมื่อมันเหลือน้อยหน่อยๆใช่ไหมผมก็จะเอาเป็นคาโปจังไป เอาคาโปจังไปนะแล้วก็เอาเอ้ยต้องมี damage นะนาทีนี้ถ้าไม่มี damage ล้มไม่ได้นะเอาตัวนี้เอาตัวนี้ อ่าก็น่าจะไหวแล้วแหละ ลุย เพราะว่ามันใช้น้ำอย่างเดียวเลยนะผมก็จะตีสลับกันอย่างเมามันเลยทีเดียวมาเลยสไปโนแรปเตอร์ ฉันไม่โดนล้มง่ายๆอยู่แล้วมาอย่างน้อยๆก็ต้องได้ stack มั้งล่ะ <laughs> มาเลย สันเรนเจนเจนเจนโอ้เราได้เก็บ stack แบบเนียนๆด้วยนะครับโอเค แซมได้อีกสองนะครับเดี๋ยวจำสุดๆ <laughs> มาเลยนี่พี่คาโปนะผู้ที่ล้มทีเล็กมาแล้วนะจะบอกให้โจมตีสามยังอยู่รอดเอาสิ <laughs> แล้วก็ เอ่อต้องป้องกันไหม อืมไม่ป้องแล้วไม่ป้องแล้ว stack เยอะแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมันไม่ตาสุดท้ายเดี๋ยวมันเหลือไว้หนึ่งนะครับดังนั้นต้องให้มันโจมตีสามตรงนี้นะครับโอเค เอื้อไปแล้วนะครับคาโปสุคัส ไม่ได้เล่นช่วงล่างๆนานแล้วอะโอ้โหไดโนเสาร์ล่างๆมันก็ แข่งขันดูเดือดมันสุดๆเหมือนกันนะถ้าเอากันจริงๆฟับได้ตัวพอดีกัดมันไม่ได้โอ เงียบไม่กัดด้วยอ่ะเอาปากกระแทกนะครับเพราะว่าเห็นว่าตัวเล็กมั้ง มาแล้วออฟโตแฟง <laughs> มาออฟฟาติก้านะครับ มาเลย ไม่กล้าเออกาเว้ย เอสไม่ตาย <laughs> แข็งแกร่งจัดๆบอกแล้วนายทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายหรอกวิเราต้องโจมตีหลายแม็กเหมือนกันนะเนี่ย โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้าเลยนะครับเหลือไว้ให้เพื่อนสามโอเคตายซะจะอยู่เลย ไม่นะ ออฟตาฟิก้าตายเช็ดโอเคเรียบร้อย <laughs> เอารอซอรันนะครับเฮ้ยผมชอบโมเดลเอารอมากเลยนะถ้าพูดกันตรงๆนะครับ จริงมันหน้าเป็นการ์ดทองเลยนะโอ้โหเท่จะจัด เงียบโจมตีสามมันจะเหลือไว้อีกทำไมอ่ะไม่ต้องเหลือแล้วมั้ง เพราะว่าไมโครปราบได้อยู่แล้วนะครับจัดการมันไมโครโปซอรัส ขย้ำมันเลย งับ งับอย่างจังนะครับแล้วก็บิด บิดด้วยระบบซักอัตโนมัติ <laughs> เรียกว่าติดตัวมาแต่กำเนิดทีเดียว อ่าแล้วแล้วก็ซักจนสะอาดไปแล้วนะครับเอารอซอรัสนะครับเออซึม เอ้ยอ่ะแล้วก็มาอันนี้ต่อ <laughs> เรียกว่าแบบโอ้โหจะจัดอ่ะโอ้โหน้ำเราเยอะมากอ่ะพูดตรงๆเลยมันแบบหืมไม่ได้ล้มเราได้ง่ายๆอ่ะ เออเฮ้ย เดี๋ยวจะไม่เหลือให้พวกนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่เหลือให้พวกนั้นสู้นะผมต้องขยับขึ้นมาหน่อยนะอ่าผมจะเอาเป็นโอ้โหไม่อยากใช้โหดๆเลยว่ะ ขอโทษทีนาทีนี้พี่มีแต่โหดๆทั้งนั้นเลยเอาตัวตัวไหนดีวะที่ไม่โหดมากเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา เอ่อหุ่มมีแต่โหดๆทั้งนั้นเลย ตายแล้วตายแล้วไม่อยากรังแกเลยเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาคาโปไปตัวหนึ่งนะ <laughs> เอาคาโปไปตัวหนึ่งแล้วก็เอา เอาตัวไหนดีวะที่ไม่เก่งเท่าไหร่เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอ้คงขยี้ได้หมดแล้วล่ะ <laughs> เลย ต้องเอาคาโปมาตัวหนึ่งอะเอาคาโปเจนสองมาด้วยอะคิดดู <laughs> มาแหมคิดจะมาลองกำลังธาตุน้ำกับฉันมันยากจะจัดนะจะบอกให้ป้องกันหนึ่งไว้ก่อน รู้ไหมว่าไดโนเสาร์น้ำฉันมีเยอะที่สุดในบรรดาทุกสายพันธุ์มาเลย เอ้ยเก็บ stack ยากแล้วทีนี้โอเค ค่อยสู่สี่หน่อยนะ ใจมันแน่จริงเลยสไปโนซอรัสตัวนี้ <laughs> ตายดิครับอย่างนี้จะอยู่รอดเลยเออสบเออสบโดนตบเข้าไปตบแบบวัดซ้ำ <laughs> ตบซ้ายตบขวาผมมีสามร้อยฝ่าเลยเหรอ น้อยไป <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองพอเลยอ่ะโอ้โหต้องป้องกันไหมเนี่ย มีสองร้อยตาหน้ามันมีสามใช่ไหมมันอุ้ยมีมีร้อยฝ่าป้องกันหนึ่งเหลือไปสองนะครับตบมัน ไม่ตบ <laughs> ใช้หางฟาดดิไปตบอะไรล่ะมือหรือสั้นกระจ้อยนึงเฮ้ยมันก็ตบนะถ้าไม่ตายนะครับอ่าขวนหน้าเลยทีเดียว <laughs> มา มีสามใช่ไหม อันแน่ไม่กล้าโจมตีใครจะกล้าโจมนะสภาพนี้ อ่าทำอย่างนี้นะครับโอเค เฮ้ยมันเก็บ stack ไว้หมดเลยอะป้องกันแค่หนึ่งนะครับ โอ้โหมีหกแล้วว่ะชิบหายแล้วเราตายอย่างแน่นอนนะครับไม่น่ารอด โจมตีหกตายสิครับโอ้ยมายังเดือดสไปโนเฮ้ยไม่ตายอะเหลือเก้าสิบห้าโอ้ยแสดงว่าเลือดเยอะจัดๆนะครับโจมตีคืนดิโจมตีหนึ่งโจมตีสองอยู่เลยนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือไว้ให้เพื่อนสี่เฮ้ยกัดมันนี่นะไม่กัดว่ะฟาดห่างสองทีเลยโหแสดงว่ากี่อะไม่จำเป็นต้องกัดก็ได้อะฟาดห่างยังตายอะไรอย่างเงี้ยมาทีเร็ก <laughs> ทีเล็กยังเยาว์วัยนะครับอุ้ย ตายสิอย่างเงี้ยงับ ผู้พิฆาตทีเล็กก็ไปแล้ว <laughs> วิเมเทโอแก มีหลายตัวเหลือเกินเราจัดการมันอย่าเอาไว้ไอ้ทีเล็กตัวนี้ เดี๋ยวมันโตเดี๋ยวมันเก่งกัดมันงับ สายพันธุ์จระเข้นี่ระบบไฮ hydro wash ทั้งนั้น <laughs> hydro pump เลยเดียวเรียบร้อยซักสะอาดไปอีกตัว เอาอีกแล้วอีกแล้วในที่นี้ก็คือเด็กดื้อนะครับ ปามันจัดการมันโอเว่นวันนี้ฉันไม่ว่างจริงๆเพราะฉันติดพันภารกิจจัดๆ <laughs> มา มาเล่นอันนี้กันต่อ <laughs> ติดใจอะไรไม่รู้อันนี้เอาคาโปอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ <laughs> เอาแต่คาโปจังไปอ่ะอ่าแล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้นะครับเออแค่นี้ก็คงไหวแล้วล่ะลุย อือหือสลับอารมณ์ถ้าไม่ทันตะกี้ก็ตึงอยู่เหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ตึงไม่ใช่ไม่ตึงอยู่ที่เราเลือกตัวนะครับว่าจะตึงไม่ตึงนะครับมาเลย <laughs> ไดเมโทดอน โจมตีหนึ่งโอ้อันนี้ก็ให้เราเก็บ stack อย่างเดียวเลยอะ ไอ้อาตะกี้มันไม่ให้เราเก็บ stack เลยนะครับอ่า ป้องกันหมดดิลืมไปเลยว่ามันเหลือ stack หนึ่งนะครับโอเคเกือบจะไม่ป้องกันแล้วถ้าไม่ป้องกันเราเน่าเลยนะถ้าเราเก็บ stack ไม่ได้ก็เน่าเหมือนกันนะเอ้ยโจมตีสองได้เปรียบสุดๆมันนะไม่ใช่เรา <laughs> อ่าเดี๋ยวมันจะต้องมีสี่ใช่ไหมอ่าผมผมทำงี้อ่ะ อันแน่ดูสิมันจะโจมตีสี่ไหมผมอยากรู้เหมือนกัน <laughs> โดนบีบอ่ะต้องโจมตีสี่เห็นไหมมันโดนบีบนะครับอ่า อย่าลืมนะถ้ามันมีแต้มอยู่แต้มเหนือเราแต้มหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราป้องกันสามนะ ตาหน้ามันมีห้าใช่ไหม มันมีห้าใช่ไหมพอเราเราไม่ป้องกันเราเก็บไว้สี่ใช่ไหมมันมันโจมตีแค่สี่นะครับมันจะไม่โจมตีห้านะครับมันจะเก็บ stack ไว้ stack หนึ่งแน่นอน อ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองอุ้ยเกือบล้มได้เลยอ่ะต้องโจมตียันสามไปเลยอ่ะเก็บไว้ให้เพื่อนได้หมดนะครับ <laughs> จัดการมันอิชิตันนี่นะเรียบร้อย <laughs> ออกมาอีกแล้วว่าเอาโลโซลัสชอบจริงๆ <laughs> โมเดลแม่งโคตรเท่มันมันโหดมากเลยนะดูสิแต่ว่าโอ้โหเป็นแค่การ์ด rare กัดสามนะเออซึมงานยากอยู่แหละ <laughs> งานหยาบเลยทีนี้ เออเหลือหนึ่งนะครับ เอ้ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะครับแล้วก็อุ้ยเหลือร้อยฟ้าเองแต่เราก็มีเลือดแค่สี่ร้อยเองเอ่อร้อยเท่าไหร่เนี่ย อ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามนะครับ <laughs> เอาสิ อยากจะรู้เหมือนกันนี่นะ อืมมาวัดกัน <laughs> กองแกงมาเลยฉันไม่กลัวแกอยู่แล้ว สมาคมไก่ชนเอาชนะฉันไม่ได้เราจะบอกให้โจมตีห้านะครับรอดชัวร์ <laughs> หนังหนาอย่างเงี้ยเรียกว่าหัวโบราณกันเลยทีเดียวตายซะอย่าอยู่เลย ไฮโดวอสอีกแล้ว <laughs> โอ้ยอันนี้กัดกระชากนะไม่ได้หมุนนะลืมไปไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายมาเถอะ <laughs> เมียก็หมุนติ้วๆอีกอะโอ้จระเข้ผมนี่มันเยอะจริงๆ <laughs> แต่ว่าต้องต้องพูดถึงว่าในยุคไดโนเสาร์เนี่ยจระเข้มันเยอะไงอ่าตัวเลือกมันก็เลยเยอะอ่ะกลับมาพี่เขียวอีกเหมือนเดิมนะ <laughs> เล่นมึงเล่นสลับอะไรไปสลับมาอยู่เงี้ยเหรอ <laughs> ก็เป็นคอนเทนต์ใหม่ไงอ่า ก็อ่าอ่าพี่คาโปอีกแล้ว <laughs> พี่คาโปฉันขอยืมตัวหน่อยเออแล้วก็เอาตัวนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้โอเคโห มันเหมือนรังแกเกินไปวะ <laughs> มันเหมือนรังแกเกินไปวะเออช่างมันช่างมันอ่ะ เอาละเรามีผู้พิฆาตทีเล็กนะหมาน้ำทั้งหลายนะครับทีนี้ไม่เอาจระเข้มันก็จระเข้ไงที่รวมร่างกับหมาปะ <laughs> มันก็มีมีเปอร์เซ็นต์นะอ่ะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับไอไอไอพวกนี้เดี๋ยวคอยดูนะ มันไม่โจมตีมันเก็บไว้หมดเลย <laughs> มีเปอร์เซ็นต์เพราะว่ายกแรกเจออย่างนั้นไปแล้วนั่นเห็นไหมมันทำเหมือนเดิมไม่มีผิดเลยเออซัมเก็บไว้นะอ่ามันมีสี่อีกแล้วเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ <laughs> แต่ตัวที่แกกำลังจะเจอมันต่างไปจากเดิมแล้วจะบอกให้เออฉันตายเอาข้าวโพดน้อยมาเล่นเอาแล้วลูกพี่ใหญ่ออกมาเองนะ <laughs> แกบังอาจทำลูกฝูงของฉัน ฉันจะไม่มีทางให้อภัยแกอย่างเด็ดขาด ฉันตัวเดียวจะล้มไม่หมดนี่นะตายไปหนึ่ง <laughs> ทีลงทีเล็กอะไรฉันไม่สนทั้งนั้น ฉันจะตบมันให้หมด เรียกว่าสังหารโหดเลยทีเดียว เอ่อป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามนะครับแล้วเหลือไว้สามโอเค <laughs> มาเลย มีพลังเท่าไหร่ก็ใส่เข้ามา เจ้าทีเล็กรุ่นฉันไม่กลัวแกเลยมาเลยโจมตีหกอยู่ได้สบาย <laughs> อสม มีปัญญาทำได้แค่นี้เองเหรอ ขนาดตัวแม่พวกแกฉันยังจัดการมาแล้ว แล้วพวกแกแค่นี้ทำไมฉันจะเอาชนะไม่ได้ เออสองร้อยเหลือร้อยหนึ่งเหลือร้อยหนึ่งอ่าป้องกันเท่านี้พอแหมไอ้ได้ใช้ไม่ตายนะครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ตายก็มีผลนะครับอุตส่าห์พูดแอคซัเทแล้วไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ตายต้องมาวันนี้เฮ้ยมาเลยเจ้าทีเล็กตัวที่สองนะครับ <laughs> เด็กน้อย เอ้ย ตามไม่เป็นไรเห็นไหมบังอาจทำลูกฝูงของฉันเตรียมตัวเตรียมใจแล้วหรือยังตายซะเถอะอย่าอยู่เลย เจอ หมางูมันติโยนี่นะ ขวนหน้าเขาให้ โอ้โหแม่งมีฟันเยอะแยะแต่ขวนหน้าซะงั้น <laughs> โอเค อ่ามาลายงูเหลือมก็ชนะไปแล้วนะครับโอเค <laughs> อ่ะ เปลี่ยนอารมณ์กลับไปที่ยูท่าแรปเตอร์เหมือนเดิมนะครับ กูเรียกตัวไม่ถูกเลย <laughs> อ่ะพี่คาโปฝากด้วยแล้วกันงานนี้เออแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเควิเจอทีเล็กด้วยนะ ไม่ธรรมดาอยู่นะ แล้วเราจะล้มได้เหรอ เราจะล้มได้แค่แค่สองมันล้มไม่ได้อยู่แล้วมันต้องโจมตีสามอยู่แล้ววะอ่ะลุย มา <laughs> มาเลยมาเจอกันอีกแล้ว นี่คาโน่แรปเตอร์เลยนะ ไม่ธรรมดานะนี่แค่เลเวลสิบนะครับ ถ้าเลเวลสี่สิบมันก็โหดเหมือนกันนะจะบอกให้มีเลือดเท่าไหร่สองพันแปดหรือเปล่าเออ เฮ้ยมันทำตามรุ่นพี่ว่ะ มันทำตามรุ่นพี่มันเก็บ stack ไว้หมดเลยมันมันเห็นจากยกที่แล้วใช่ไหม บอทมันจดจำมานะโจมตีสี่ผมตายดิอย่างเงี้ยเออเรียบร้อย ชิบหายแล้ว ผมต้องโจมตีมันยันสามเลยนะเนี่ยแล้ว stack ก็จะลดลงนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม เฮ้ยแต่ตาหน้ามันก็มีแค่สามนะมีแค่สามถ้าเราป้องกันสองเราก็อยู่นะ เอ่อป้องกันไหม ไหนดูเลือดก่อนเฮ้ยต้องป้องกันว่ะถ้าไม่ป้องกันนี่เอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าเลือดน้อยมากนะครับตัวหลัง ตามเรียบร้อยส่งไปสวรรค์ <laughs> มาเลยเจ้าเจนสองเจนแรกยังตายลอยน้ำนี่เจนสองจะมาสู้ได้อะแหมตัวผู้น้องนะโจมตีหนึ่ง โอ้ยไม่ธรรมดาว่ะเก็บไว้เพื่อนสี่เลยนะครับ <laughs> มันเป็นแผนยังไงล่ะ อย่ารู้ไว้ซะด้วย อย่าไปกลัวมันคุลาจังก็คุลาจังเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เปลี่ยนร่างนะโจมตีห้าเออผมตายนะเฮ้ยตะกี้มันมี stack เท่าไหร่ผมไม่ได้ดูอ่ะ ชิบหายแล้วชิบหายจะจัดเลยไม่ได้ดู stack มันด้วยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามมันเหมือนคงหมด stack แหละ เอ่อป้องกันหนึ่งป้องกันสอง เลงก่อนเลงก่อน เอ่อป้องกันหนึ่งป้องกันสองเอ่อป้องกันสามเพื่อเพื่อเพื่อมันเหลืออ้าวเหลือ stack จริงๆด้วยชิบหายแล้วซึม ดีนะเตรียมตัวไว้โอเค ยังไงก็ล้มคาไม่ได้ง่ายๆหรอกเปลี่ยนตัวนะครับ มีสาม โจมตีหนึ่งเหลือสองอีก โจมตีหนึ่งเหลือสองใช่ไหมผมก็จะ คิดยากเลยอะคิดหนักเลยอะป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่ ป้องกันสี่แล้วเหลือไว้สองนะครับ เฮ้ยชิบหายมันมีหกเลยโอ้ยบ้าแล้วมันไม่ป้องกันด้วยโจโอ้โจมตีห้าเองโดนแค่หนึ่งนะ ยังอยู่ยังอยู่ ยกนี้เลยกลายเป็นตึงไปนะเพราะว่าผมจำ stack ไม่ได้นะโจมตีหนึ่งโจมตีสอง โจมตีสาม อันตรายมาก มันจะป้องกันหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะผมป้องกันสามไว้ก่อนโอ้ยไม่ป้องกันจริงๆด้วยตาม หุย ผมมีสิทธิ์แพ้เลยนะเนี่ยชิบหายแล้วมันมีต้องห้าตายแล้ว ตายแล้วจะแพ้ไหมเนี่ย โดนแล้วเออเออ เออไม่ตายเหลือสี่สิบสามมึงตายดีนี่อย่าอยู่เลยทีเล็ก กระโจนกัดมันตามเรียบร้อย เกือบไปแล้วอะเกือบพลาด สุดๆอะ โหเรียกว่านิดเดียวอะ <laughs> เออทำอะไรวะกู <laughs> จำ stack ไม่ได้นะพูดมากเกินไปนะ สมาธิแตกซ่านโอเค อ่ะอย่าลืมทำอีเวนต์ตรงนี้กันด้วยนะครับอ่า Hello World นะด้วยการที่เราฟักไข่ตัวอะไรก็ได้นะครับสักหนึ่งตัวนะครับก็จะ ได้แล้วนะครับอ่าผมยังไม่ได้ดูเลยของรางวัลมีอะไรบ้างหูยการ์ดทองสามใบ การ์ดเกลือหลายใบ <laughs> การ์ดเกลือเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยแต่ได้ได้เอารอก็ดีนะได้จิแกโนก็ดีนะเนี่ยตัวที่ขึ้นมาสามตัวเนี่ยนะเป็นตัวที่ต้องใช้ ดี เอ็น เอ เอ้ยไม่ใช่ใช้ ดี เอ็น เอ ใช้ gem ยุงซื้อทั้งนั้นเลยนะครับสามตัวเนี่ย อ่าไททันอ่าไทแลนโนไททันอ่าแล้วก็จิแกโนแล้วก็เอารอเนี่ยนะครับนอกนั้นก็ เฉยๆอะมีราจาอีกตัวหนึ่งนะครับที่ต้องใช้ไอ้นั่นซื้อนะครับ เฮ้ย โกแอตลาสนี่ต้องใช้ไอ้นั่นซื้อหรือเปล่าผมจำไม่ได้แต่แอโร่เนี่ยต้องใช้แน่นอนเลยนะครับ เฮ้ย ไม่เกลือนะเนี่ยเรียกว่าไม่เกลือนะเปิดได้ก็ไม่เกลือนะเพราะว่ามันต้องใช้ gem ยุงซื้อนะซึ่ง gem ยุงเราต้องตีบอสเท่านั้นนะครับถึงจะได้มานะครับอ่ะมา เปลี่ยนอารมณ์กันอีกหน่อย อืออันนี้ฉันไม่แพ้แน่ไม่แพ้อย่างแน่นอนเอาตัว เอาไปเอาไปอีกตัวเอาไปตัวคาโปมีเยอะ <laughs> เอาพี่คาโปไปอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา เอ่อตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อ่าเอาคูลาจังไปเล่นหน่อยนะครับลุย มาเลย <laughs> เหมือนเดิมไม่มีผิด เรานะพี่เจมันอ่าป้องกันหนึ่งไว้สิแต่ผมว่าทีเนี้ยมันไม่โจมตีละเดี๋ยวจะเก็บ stack เก็บ stack มันเคยไงบอท <laughs> คนบ้าอะไรสู้ไม่รู้กี่ยกอันน่ะเห็นไหมมันเคยนะครับอืมมันรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมต้องป้องกันอ้าวมันป้องกันหนึ่งว่ะตัวนี้แล้วก็ไม่บอกอะฉันจะได้ป้องกันมั่งชิบหายแล้ว โจมตีเราสองแล้วลอยน้ำเลยเนี่ยไม่โจมตีว่ะเจ้าแจ่มสุดๆเก็บครบแล้วว่ะ <laughs> ตายแน่เวโลซีแรปเตอร์ฉันไม่เอาแกไว้อย่างแน่นอนพอดูข้างหลังดิบรรดาตัวเก่งทั้งนั้น เอ้ย เอ่อผมจะทำไงดีอะ จะโจมตีมันมันมันก็ไม่ตายผมจะป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่ป้องกันไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้ทำไงป้องกันไว้ก่อนเฮ้ยมันก็มีเจ็ดเหมือนกันแล้วว่ะ มีแปดเลยอ่ะชิบหายจะจัดเลยทีเดียวแต่มันต้องโจมตีผมเยอะเลยนะโจมตีหกเหลือไปสองอีก บอทนี่ไม่ธรรมดา แจ๋วแจ่มไปเลยแจ๋วแจ่มในที่นี้ก็คือว่าจะได้เจอคู่ต่อสู้ที่ดูดีหน่อยนะครับอ่ามันไม่ดูดีแล้ว ดูจากลักษณะมันไม่น่าดูดีเลยนะโอเคตายซะอย่าอยู่เลยอุ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังด้วยฉลาดไปแล้ว เฮ้ยรู้งี้ผมป้องกันดีป่ะเฮ้ยแต่ไม่ป้องกันก็ไม่ตายมั้งสภาพนี้โดนหกเอง <laughs> โดนไม่เยอะโดนต้องหกเนี่ยตายชัวร์นะโดนเออโดนตายนะครับโดนหกเอื้อเรียบร้อยอุ้ย น่าตกใจเหมือนกันนะเนี่ยมันไล่ต้อนผมสุดๆเลยเนี่ยแย่แล้วมึงตั้งใจให้มันไล่ต้อนหรือเปล่ามันก็มีส่วนนะเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันไม่สูสี <laughs> เดี๋ยวเกมมันไม่สูสีอ่ะโอเคอ่ะ อุลาจังเตรียมตัวแล้วนะลูก <laughs> อ้าววอร์มเครื่องไปแล้วนะทีนี้เตรียมตัวเลยนะยิ่งไม่ได้เอาออกมาใช้นานนะขาก็สั้นอยู่ด้วย <laughs> ต้องวอร์มซะหน่อยวอร์มก่อนเอ้ย เตรียมตัว landing จัดไป จัดการมันเลย คุลาซอลัดงับ เล่นก็ให้นะเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวจำสุดๆตัวนี้ <laughs> อ้าวได้ห้าสิบเลยนะเพิ่งจะสังเกตนะครับอ่ะยกสุดท้ายแล้วนะครับของยูทาแรปเตอร์นะครับ <laughs> ผมจะจ่ายมันมาครอบครองอีกแล้วนะครับเอออ่ะเอาไปทิ้ง <laughs> ออกไปสุดๆอ่ะเออเฮ้ยเอามี damage มั่งดีฝ่าเออ เดี๋ยวจะว่าเราไม่นั่นเอามี damage หน่อยแล้วกันโอเค แล้วก็เอาตัวอุ้ยตึงเหมือนกันนะมันมันเกือบสามร้อยเลยนะแต่ว่าเอาเราเอาประมาณนี้แหละกำลัง กำลังดูดีดูดีแล้วล่ะเออไม่เอาดีกว่าไหนๆจะแกล้งรังแกแล้วเอาให้สุด <laughs> ไหนๆจะแกล้งรังแกแล้วต้องเอาให้สุดซะหน่อยมาอุ้ยยูทาแรปเตอร์เลเวลร้อยสี่สิบอ่ะอ่าแล้วก็มาเจงก้าซอรัสเลเวลร้อยหกสิบเอ็ด โหดโหดทั้งนั้นเลย <laughs> โหดโหดทั้งนั้นเลเวลอะโหดแต่ตัวไม่โหดเท่าไหร่นะอ่าป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงทีเล็กตัวนี้ก็ล้มเราไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้ว <laughs> เจ้าเบ้าตาลึกก็คืนไม่หลับไม่นอนใช่ไหม นะ นะโจมตีเราอย่างนี้แหละที่ชอบ เราจะได้กำหนด stack มันได้นะครับ <laughs> แจ๋วจำไปเลย เอ้ยโจมตีสองอีกสุดอะสุดอะยังสุดอะเดี๋ยวทีนี้โจมตีสามนะ <laughs> กะว่าให้มันโจมตีสามนะไม่รู้มันจะโจมตีสามหรือเปล่าไม่มั่นใจนะไม่โจมตีว่ะอ้าวถ้าไม่โจมตีแต่ฉันจะล้มแกแล้วนะจะบอกให้ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่ อ่าป้องกันห้ารอด <laughs> รอดไหมอ้าวรอดสิอย่างเงี้ยสบายอ่ะเรียกว่าสบายอ่ะรอดแบบสบายๆอ่ะ เตรียมใจได้ยังเตรียมกัดกรามไว้ให้แน่นๆ <laughs> เดี๋ยวฉันนี่แหละจะฟาดหางใส่แก เอาให้ตรงแก้มเลยนะเออโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โอ้โหล้มทีเล็กได้อะธรรมดาที่ไหนอะธรรมดาโลกไม่จำตายซะนี่แท้บอกแล้วให้กัดกรามไว้ให้แน่นๆ <laughs> เรียบร้อย อื ร้อยสามสิบสี่ไม่เท่าไหร่ว่ะเจ็ดร้อยเองโดนเลยนะครับร้อยสามสิบสี่ไม่เท่าไหร่งับ โจมตีสามนะเหลือไว้หนึ่งนะครับจำไว้อีกแล้ว <laughs> แต่ทีนี้พลาดก็ไม่กลัวหรอกเพราะดูตัวซะก่อนอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะครับแล้วเหลือไว้เพื่อนสองอุ้ยไม่ได้ใช้ไม่ตายเลยไม่ได้ปิดฉากเลยนะเออซึม <laughs> มาแกใช่ไหมที่จะต้องตกเป็นของฉัน <laughs> จงยอมแพ้แล้วกลับเข้าการ์ดไปแล้วมาเป็นของฉันซะ อุ้ย ว่าแล้วไม่ฟังอ่ะเด็กหลานเด็กดื้อรั้นอ่ะพูดแล้วมันไม่ยอมฟังไงตัวนี้ ต้องเอามาเป็นของเราให้ได้ซะแล้ว มาเลย โจมตีหกหกตายเลยครับจะอยู่ได้เลย <laughs> โดนต้องหก เอามาแล้วไมโคร จัดการมาเลยไมโครลูกพ่อ เอามันไปกินอยู่นี่ อาปากอยู่นี่อ่างับ พอดีเต็มปากเต็มคำตัวกำลังดี <laughs> อ้าวเสร็จแล้วนะครับไก่ย่างวิเชียร <laughs> เรียบร้อยอ่าก็ปลดล็อกตัวแรกก่อนนะฮะยูท่าแรปเตอร์นะครับบอมปัดเฮ้ยสองร้อยห้าสิบนี่แหละสิ่งที่อยากได้นะครับห้าสิบแบงค์นะครับแล้วก็ <laughs> ยูท่าแรปเตอร์วู้ฮู้ ซ้ำตามด้วย เจ ดับเบิลยู หกสิบห้านะครับ ปลดล็อกวู้ฮู้ อ่ะ เฮ้ย เต็มแล้ว เปิดแล้วสินะ ในที่สุด โอ้โห กินพืชทั้งนั้นเลย <laughs> เอ้ยอย่างนี้ค่อยล้มง่ายหน่อยห้ายกกับดาวินหนึ่งตัวนะครับซึ่งปลดล็อกนะครับผมแม่ ของรางวัลที่ตามมาก็คือห้าร้อย ห้าร้อยอยากได้แบงค์เขียวสักนี่ไงวิธีฟาร์มนะครับอีกวิธีหนึ่งเห็นไหม สู้แพ็คนี่ไงครับอ่านี่เห็นไหมมีโอกาสได้แบงค์อีกเป็นพันน่ะ <laughs> โชคร้ายที่สุดก็ได้แค่ใบเดียวก็ยังห้าร้อยนะครับอ่ะปะ ใบที่สองมาเริ่มกันเลยนะครับ <laughs> อ่าผมจะแบบว่าม้วนเดียวจบไปเลยก็แล้วกันนะไม่ต้องเล่นอะไรมันมากนะเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวตัวนี้ตัวนี้โอเคโอ้โหเลือดจัดๆทั้งนั้นเลย <laughs> damage ไม่มีเลยเลือดจัดๆทั้งนั้น เอ่อ โจมตีเราเกิดมาเพื่อโจมตีโดยเฉพาะไม่นะเอาสิเจ็บปวดไหมล่ะ <laughs> แต่แกบ้าโจมตีตามฉันแล้วแกตายแน่บอกให้มาเลย เออนะไม่กล้าเอาสิฉันไม่ป้องกันด้วยเอาสิความแข็งแกร่งของฉันมันมีอยู่ในตัวอย่าให้พี่ยบกัดได้หมดเลย <laughs> เฮ้ยพี่ยบปราบได้หมดเลยนะเนี่ยผมดูสภาพนะเฮ้ยโจมตีหนึ่ง อือหือทำได้แค่นี้เองเหรอ เสร็จโกโลลา stack ครบแล้วนะครับโอเคป้องกันหนึ่งเอาไว้ก่อนกันเสียว <laughs> กันเสียวเสียวไม่ตายตายชัวร์ถ้าสภาพนี้ถ้ามันใส่หมดแม็กก็ตายชัวร์ เมา ไม่ตายซะงั้นน่ะ โจมตีแบบสุ่มๆส่งๆเด็ดๆดีฝ่ามั้งโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้านะครับอันนี้เขาเรียกโจมตีส่งเดชนะเอ้าตายซะงั้นน่ะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเออเรียบร้อยโจมตีส่งเดช <laughs> ส่งไปสวรรค์แล้วนะครับหนึ่งตัว เฮ้ยมันมีหกเลยอ่ะทีนี้เราได้ไปสวรรค์เหมือนกันนะตามมันไปเลยนะเนี่ย โจมตีหกบอกแล้วที่เหลือเป็นหน้าที่ของพี่ยบนะ <laughs> สบายพี่ยบบอกโอ้สบายมากงานนี้ เรียกว่าเดี๋ยวลากไปกินให้หมดเลยตัวหลังอ้วนด้วย <laughs> เอ่อป้องกันหนึ่งอุ้ยป้องกันหนึ่งพอมีเลือดต้องพันเจ็ด มันจะไปไหวได้ยังไงนี่นะ raptor ก็ไปแล้วนะอืม <laughs> ซูเปอร์เรโนไททันนะนี่ขนาดเลเวลห้านะถ้าเลเวลสี่สิบจะขนาดไหน <laughs> ไม่ต้องพูดถึงแหมอ้วนดีไซส์นี้แหละกินได้ทั้งหมู่บ้านตายซะเถอะ ลากกลับไปให้ครอบครัวเลยพี่ยบ งับ ฉีกเป็นชิ้นๆเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับมือหั่นมือใหญ่ <laughs> อ่ามาแล้วนะครับพี่เขียวนะครับออฟเตอร์แฟงนะครับ <laughs> ออฟฟาติก้าซอรัสโอ้โหเรียกอะไรออฟเตอร์แฟงออฟเตอร์แฟงอยู่นะ <laughs> อ่ะปัด เอาซ้ำได้ห้าร้อยโอ้โหได้มากกว่ากันเท่าตัวหนึ่งนะครับไอ้ได้หนึ่งร้อยโอ้โหรวยจะจ้านะวันนี้โอ้โหแล้วได้การ์ดทองอีกเป็น แสงเข้าตาเลยทีเดียวเอ้ยหกร้อยห้าสิบ ปลดล็อกออสตาฟิกาโซลาร์วู้ฮู้ เออหมดแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วนะอ่าเหลืออันนี้ผมไว้ตีพรุ่งนี้แล้วกันเอ้วันนี้มันก็ <laughs> เดี๋ยวแถบแพ็คนี้เลยมันไส้ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับก็ปลดล็อกไปสองแพ็คแล้วนะครับแบบติดติดกันเลยทีเดียว ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความแข็งแกร่งของไดโนเสาร์น้ำของเรายังเหลืออีกเพียบเลยอะตัว <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปเร็วเฟ้ย